อย่า ตกไปแล้ว ตกไปแล้ว ไปอีกไปอีกบอกไปอีกไปอีกไปอีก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 หน่อย ขึ้นหรอวะขึ้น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 เลยขึ้นเลยขึ้นเลยบ่ขึ้นแล้วบ่ขึ้นแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้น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  ขึ้น
ขึ้นล้อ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 
ขึ้น
กลับขึ้นกลับขึ้น
กลับล้อตรง
กลับล้อเรื่อยกลับล้อมาเรื่อยกลับล้อมาเรื่อยมามามา
อีกอีกกลับมาช้าพอ เรื่อยๆเรื่อยๆ
มาเรื่อยมาเรื่อยกลับล้อกลับล้อ
กลับกลับกลับอย่าบิดไปอีก
อย่าบิดไปอีกกลับล้อมา
พอดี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 
ลงมาลงมาลงมา
เรื่อยๆเรื่อยๆ
ลงมาเรื่อย
เรื่อยๆไม่ต้องปานเนี่ยลายนี้แหละสวยแล้ว
เนี่ย
ลายนี้สวยแล้วสวยแล้วลายนี้
อะไรมาอะไรมา
สวยสวย นี่แหละมันสุดยอดแล้วตอนเนี้ย ค่อยๆไหลค่อยๆช้าช้า ช้าไว้ ช้าไว้ช้าไว้
ดูระดับดูระดับดูไอ้เหี้ยตัวรถมันยังไม่
เอียงเลย
เอียงเลย
ช้าไว้ช้าไว้สวยแล้วลายสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยลายนี้แหละลายนี้แหละช้ามาช้า อ้าว ลายเดิมลายเดิมไปช้าดิช้าปล่อยรถไหลมา ไป โอ้ ช้าช้าดิ ไป แน่นอนเว้ย
ตรงเลยตรงเลยเหยียบมาเลยติดโป๊กอีก เหยียบมาเหยียบมา
นั่นแหละเบียดซ้ายเข้ามาอย่างนั้นแหละ
เดินมาเรื่อยเดินมาเรื่อย
ซ้ายดิซ้ายซ้าย เออ
อย่างนั้นแหละ
ตามลายตามลายมา ช้าๆเดินมาช้าๆเดินมาเรื่อยๆช้าๆ
เดินหน้ายาวหน้ายาวไปเลย ไปเลยเลย วิ่งยาวเลยวิ่งตรงเลยวิ่งตรงไปเลย
มา เช็ควิดีโอหน่อยดิ